วันนี้ แว้นไปส่งของนะครับหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็ ปิด รอในนี้ดับแป๊บหนึ่งนะโอเคปิดให้เรียบร้อยเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ปิดไฟให้เรียบร้อยโอเค อึ๊บ รถซื้อแกงครับวันนี้ ล้างมาแล้วครับดูเอี่ยมนะฮะดูเอี่ยมนะ <laughs> ดูเอี่ยมสะอาดขึ้นอืม เอี่ยมขึ้นเยอะเลยนะครับล้างแล้วเออดูดีนิดนึง เออ เปิดใต้เบาะแป๊บนึงครับผม รถซื้ออันนี้เป็นสายบลูทูธนะครับ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะฮะ มียอดเข้ามาผมก็ ไปส่งให้เลยนะครับส่งทุกวันเลย จันทร์ถึงเสาร์ครับผม อึ๊บ เมื่อกี้ผมได้ warm up เครื่องไปแล้วน่าจะสตาร์ทติดง่ายอยู่วันนี้ น่าจะนะ <laughs> ไหนบอกง่ายไง โอ้โห โอเค ติดละปะ Let's go เหมือนจะดับนะ ขี่ช้าๆไปก่อนครับ warm up อันนี้เติมลมยางหลังมาด้วยแข็งทั้งคู่เลย แข็งทั้งหน้าแข็งทั้งหลังเลย warm up ไปก่อนนะครับ เอาชิวลงนิดนึง ในบอก warm up <laughs> ไม่ warm แล้วดึงขนาดนี้ กระเป๋าตังโอเคไม่ลืมอะไรแล้ววันนี้ ดูกระจกนะฮะกระจกเงาขึ้นนะครับ จากคลิปก่อนๆหน้านี่มันหมองนะครับไม่ได้ล้าง อันนี้ล้างแล้วดูดูดีขึ้นนะ เออกระจกนี่เงาขึ้น ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปล้างรถก็ไปย้อนดูนะครับในช่องผม โอ้ยไม่ได้ขี่หลายวันละไม่คุ้นเคยกัน วันนี้มีออเดอร์เข้ามาก็ได้ขี่แล้วครับ นะฮะปกติผมก็ไม่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนนะอยู่แต่บ้านเล่นเกมนะครับผม พอวันนี้มีออเดอร์ก็ออกมาส่งนะครับ ถ้ามีทุกวันผมก็มาส่งทุกวันนะครับ อันนี้รถเอ้ย คล้ายๆรถขนเงินเลยครับในเกม จี ที เอ น่ะ แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละ <laughs> หรือเปล่า <laughs> คล้ายๆเลยคล้ายๆกันเลย แต่รู้สึกว่ามันใส่สายแปลกๆนะ ลมเราแข็งไปว่าลมยางนะ ช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูที่จะชาวบ้านลงนากันแล้วนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้ก็ รถค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ ถึงฤดูปลูกแล้วครับ แซงดีไหมเนี่ย ขอแซงแล้วกันครับ แซงให้ไวที่สุด จุดอับสายตาครับเมื่อกี้ ผีเสื้อเยอะจังเลยเออ โอ้ยไม่ได้ขี่นานละ เจ็ดประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับผมไม่ได้ขี่ <laughs> คันนี้ นั่นอะไรครับน่ะข้างหน้าตัวใหม่เหรอ ดักแด้ครับตัวดักแด้เหรอ ใช่ไหมรังไหมน่ะ ใช่จริงด้วยสวยเนี่ย กินชอบผมชอบกินข้างในมันอร่อยมาก เอามาคั่วนะคั่วน้ำปลา <laughs> คั่วน้ำปลาอร่อยดีนะฮะ เห็นเขาขายกันไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่ วันนี้พาลูกสูบมา รับความร้อนนิดนึงครับ อ่าหลังจากที่จอดนาน ก็ไม่นานหรอกครับแค่แค่สัปดาห์เดียวอุ๊ย ชนผีเสื้อเต็มๆดังตับเลย โอเค ถึงไปรษณีย์แล้วนะครับคันนั้นตีไฟเลี้ยว หรือว่าลืมปิดไฟเลี้ยวก็ไม่รู้ จอตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปส่งของก่อนนะครับเดี๋ยว แว้นกลับ ก็ได้จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับได้บิลไว้เรียบร้อยนะครับ เรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย กุญแจรถอยู่ไหน เอา อยู่กระเป๋าซ้ายนะครับ ไปล้วงกระเป๋าขวาเฉย ดับทำไมเนี่ย รู้สึกว่าป่ามันเขียวขึ้นอ่ะ ผมผมมีความรู้สึก <laughs> สิ่งรอบข้างมันเขียวอีเขียวอีเลย สะอึกนะรถผมเวลาขี่รอบต่ำรู้สึกมันสะอึกนะครับ แบบว่าแบบว่าไม่เปิดขึ้นไปนะเปิดคันเร่งอ่ะ รู้สึกมันกึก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 นะฮะ ต่อพอรู้ เปิดปุ๊บมันก็ไม่สะอึกแล้วนะฮะ เฮ้ยแซงไม่ได้วะ ยกหน่อยแล้วกัน ขอไปเลี้ยวแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ให้ครับโอเค วันนี้ง่วงอ่ะนะฮะ ก็ ช้าๆนิดนึง ถ้าเขาถ้าเขาตีไฟเลี้ยวแล้วก็ อย่าอย่าเสียบเข้าไป <laughs> เดี๋ยวเราจะโดนเบียดเอานะ แหม ผมอยากจะเปลี่ยนท่อนะคันนี้นะ ท่อมันมันฉีกเออท่อมันฉีกแล้วมันเป่าใส่สวิงอาร์มอ่ะ ก็เป่าใส่โช้คผมด้วยทำให้สวิงอาร์มมันดำอ่ะเป็นเป็นเขม่าอะครับ <laughs> เออต้องเอาต้องเอาเปลี่ยนละต้องเปลี่ยนใบใหม่แล้วฮะ อาจจะใส่ผ่าตลาดก็ได้นะ ผ่าตลาดมันจะน่าจะงบจะไม่ไม่ถึงพันละมั้งถ้าเปลี่ยนนะ ก็น่าเปลี่ยนอยู่แล้วครับ รู้สึกเสียงมันไม่เพราะเลยอะเสียงมันแปลกๆท่อแตกมันไม่เหมือนท่อผ่านะ ท่อผ่าเสียงมันจะเพราะกว่า แต่ไม่ถึงกับ ใช้ท่อสูตรนะครับ ท่อสูตรมันดังเกินผมว่ารถผมก็ไม่ได้ทำลูกอะไรด้วยลูกเดิมก็ใส่ท่อผ่าไปก็ดีแล้ว นะครับถ้าใส่ท่อสูตรมัน มันไม่เหมาะสมนะมันโล่งนะ ถ้ามันโล่งแล้วมันแบบว่าลูกมันเล็กมันก็ นี่ เสียงดังเฉยๆ <laughs> ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนเออ ไม่เอาหรอกแบบนั้นอ่ะ ความเร็วผมก็ใช้อยู่ที่ห้าหกสิบนั่นแหละครับ ก็ไม่ขี่ไวสักเท่าไหร่ หรือเปล่า หรือว่า จี พี เอส มันแข็งก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับบางครั้งมันก็บั๊กอีก <laughs> เออบางครั้งมันก็บั๊กนะ อย่าไปเชื่อมันเยอะนะ ผมใส่ไว้เท่ๆครับผม <laughs> โตโยต้า อันนี้เห็นไอ ช่องอะไรนะที่มันเอาไปลุยน่ะที่มันเอาไปขูดไอ้กำแพงอะครับ <laughs> ใช่รุ่นนั้นหรือเปล่าโตโยต้ารุ่นนั้นหรือเปล่า รุ่นถึกไงเอาขับไปลงน้ำทะเลเลย <laughs> โอเค ถึงบ้านแล้ว รู้สึกหลังสาย จริงสายจริงด้วย แปลกไหม โอเคถ้าฝนตกอะตรงนี้โคลนเต็มเลยนะเนี่ย ผมนี่ได้ล้างรอบสองแน่รถนะ เอ้ยจะมาตัดหน้าทำไมอีก โอเคแล้วครับแล้วก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วโอ้ยทำไมยางหลังมันแปลกๆวะ รู้สึกแปลกๆเออ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเอ้ยสายไฟอะไรวะเนี่ย มาได้ไงวะ <laughs> โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปแจ้งบิลให้ลูกค้าก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young.